สวัสดีครับ ผมตกเป็นเหยื่ออุปกรณ์คลื่นเสียง V ทู K นะฮะ บังเอิญว่าไปพบลิงก์เขาให้นะ บังเอิญว่าไปพบลิงก์เขาให้ ว่ามีการประจานเรา ว่ามีการนั้นดูเราผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะฮะ จนตอนนี้ผมดำเนินการ ผมดำเนินการในการแจ้งความ ผมดำเนินการในการแจ้งความที่สภ.พลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นใบที่สามเลยฮะ ที่จะตามจับผู้ที่กระทำความผิด ผู้ที่ดูผมหรือทำอะไรผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งของระบบคลื่นความถี่นะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่ของหน่วยงาน นะฮะ และผมเอาเรื่องนี้นะฮะผมเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทางกองทัพ ทางกองทัพระบุว่าตอนนี้มีการทดลองระบบ อยู่ ตอนนี้มีการทดลองระบบ ตัวเรา เอ่อตัวเราคือตัวรับของประเทศชาตินะอันนี้คือข้อมูลทางกองทัพ แล้วเราก็ถามต่อว่าแล้วทำไมลิงก์มันมีกระจายให้กับประชาชนแนวร่วมประชาชนนั้นแยกดูนะฮะ มีการเผยแพร่ลิงก์ในการฟังว่าเราทำอะไรกัน นะฮะมีการใช้ระบบด้านความมั่นคง มีการประจานเราผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆมีการสื่อสารผ่านระบบคลื่นซึ่งขัดแย้งกับทางกองทัพ ที่เอาที่มีผู้ร้ายนั้นแอบเอาคลื่นตัวนี้มาใช้แสวงหาผลประโยชน์พรรคพวกตามใบสั่งนาย นะผมเห็นหมดแล้ว อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางกองทัพนะฮะ ที่ได้พูด ปกติเรื่องนี้เขาไม่พูดนะเขาจะเป็นความลับ แต่บังเอิญว่าผมไปเห็นลิงก์เขาให้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ให้ลิงก์ดูนะฮะ ก็ต้องว่าถ้าว่าไปตามกระบวนการกฎหมาย ทั้งผู้ที่ร่วมมือและผู้ที่ให้ลิงก์ว่าเมลอะไรลิงก์อะไร รหัสการเข้าในการเชื่อมต่อ มีความผิดฐานพรบนิวเคลียร์มีความผิดฐานละเมิดสิทธิและเสรีภาพ ตามข้อกฎหมายประมวลอาญามีผิดนะฮะ มีโทษถึงประหารชีวิตนะฮะในข้อมูลนี้นะ ในข้อด้านกฎหมายนะฮะเพราะผมไม่ใช่รายแรกในบุรีรัมย์ มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อประมาณสิบรายและทำการแจ้งความดำเนินคดี หลายสภ.และก็รวมกับกรุงเทพและอีกต่างจังหวัดรวมประมาณ หนึ่งหมื่น ราย ประชาชนโดนอีกหนึ่งล้านคนนะฮะ ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี ใครอยู่ช่องทางไหนใครทำอะไรก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายต่อไป